สวัสดีครับที่ผมTATKUNGนะครับจะมา reaction เช่นเคยเนาะซึ่งเราจะมา reaction ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานนะผมใน EP ที่ 139 หรือตอนที่ 139 นั่นเองนะครับผมโอเคครับ ซึ่งความเดิมจากตอนที่แล้วนะก็จะเป็นการที่ เอาซือขานั้นมาเจอกับหลงหลงแล้วหลังจากไม่ได้เจอกันมาประมาณ 5-6 ปีอะไรประมาณเนี้ยเนาะซึ่ง ก็ตื่นเต้นดีนะเพราะว่า ยังไงผมมันรู้สึกว่าแบบขนาดหลงหลงอ่ะ เห็นอาซือขาแล้วเรียกไงมือสั่นเลยอะไรเงี้ยคือแบบ คงไม่คิดว่าจะได้เจออะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งอยากรู้ว่าหลงหลงจะมีปฏิกิริยายังไงครับ ตอนนี้เนาะโอเคครับก่อนจะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะครับโอเคครับถ้างั้นเราไปเริ่มคลิปเลยนะครับผม
ตอนที่139
เอ
เจ้าสำนักนี่
โอ
หลงหลง้ ข้ากลับมาแล้ว
อืม โอ้โห วิ่งกระโดดเข้าไปกอดเลยเหรอ อุ้ย โอ้ โอ้โห แอบสงสารสงสารเห็นอย่างนี้ก็ เอ้า พ่อ คืออะไรว่าใส่หัวเราเดินไปอะท่านอธิบายให้ผมหน่อยครับท่าน
ท่านอานิ่ง ข้ามีเรื่องสำคัญ อยากหารือกับสำนักหอแก้วเจ็ดสมบัติ แต่ข้าไม่อยากข้องแวะกับจักรวรรดิเทียนโต ว่าจะทำได้หรือไม่
เอลซาน
อ่า
มีอะไรก็พูดตรงๆเถอะ ฮะ
สร้างเขตแดน
เขตแดน
เขตแดน
ไว้เหรอ
นี่
นี่ โอ้
ใช้มันตัดเสียง
โอ
คนนอกก็ไม่ได้ยินเรื่องที่เราคุยกันแล้ว
้ โอเค private ดีเนาะ
เจอเจ้าทีไร ต้องทำให้ข้าประหลาดใจมากทุกที
<laughs>
ดูท่าครั้งนี้ก็คงไม่ต่างกัน
ปล่อยเขาหวานกันไปสองคน
ฮะ เจ้าสวยขึ้นแต่ข้ากลับขี้เหร่
เฮ้ย
ไม่เลย เจ้าดูสุขุมขึ้นมาก
เออจริง
เจ้าในตอนนี้ ทำให้ข้ารู้สึกปลอดภัย
อืม
หลงหลง5 ปีมานี้ข้าคิดถึงเจ้าเสมอ ไม่ว่าลำบากแค่ไหนแค่เจ้าปรากฏขึ้นในใจข้า ความกล้าหาญก็เต็มเปี่ยม
โอ้โห
ครั้งนี้
สุดยอดเลยว่ะเพื่อน
ข้าต้องทำให้เจ้าสำนักนิ่งยอมรับ จะไม่แยกจากเจ้าอีกแล้ว
อ่า ตอน5 ปีก่อนก็แบบสถานที่ตรงนี้ใช่ปะ
ฮะ เสี่ยวซานกับเจ้าสำนักนิ่งล่ะ
อ๋อ
เอ้าไม่รู้ตัวเลยเหรอท่าน
ต้องโทษเจ้าเลยพวกนั้นต้องหัวเราะเยาะข้าแน่
ก็ให้พวกนั้นหัวเราะไปสิ
โอ้
ท่านอานิ่งเป็นอันตกลงนะครับภายหน้า สำนักถังต้องพึ่งพาท่านแล้ว
เป็นการร่วมมือที่ได้ประโยชน์สองฝ่าย
ทำข้อตกลงกันใช่ปะ
กำหนดสถานที่ได้เมื่อไหร่ข้าจะส่งสิ่งของที่เจ้าต้องการมาให้ลับๆมีเรื่องอะไรก็ขอให้บอกหลงหลง ต่อไปเราต้องพบกันน้อยลง จะได้ไม่เป็นที่สนใจ
อ่า
ท่านวางใจได้
โอ้
โอ้โห
เจ้าสำนักนิ่ง
เจ้าเด็กโง่ ทำไมตอนนั้นถึงได้จากไป
ไปฝึกครับท่าน
แม้สำนักจะมีกฎ แต่คิดว่าข้าจะไม่คำนึงถึงความสุขของลูกสาวอย่างนั้นเหรอ
โอ
ฮะ
้
ท่านยอมรับเรื่องข้ากับหลงหลงแล้วเหรอครับ
พ่อ ควรจะบอกให้เร็วกว่านั้น
ข้ากำชับเจ้าแค่อย่างเดียว ชีวิตนี้ข้านิ่งเฟิงจื้อ มีหลงหลงเป็นลูกสาวเพียงคนเดียว
อ่า
เข้าใจไหม
ให้ดูแลดีเนาะ
วางใจได้ครับ ข้ามีกำลังมากพอจะปกป้องหลงหลงได้แล้ว
อืม
ข้าจะใช้ทั้งชีวิตดูแลนาง
ฮะจะสำนักนิ่งถ้าเสี่ยวอ้าดูแลหลงหลงไม่ดี พวกเราไม่ปล่อยเข้าไปได้ครับ
<laughs>
เอาซื้อขา หลงหลงเป็นเจ้าหญิงน้อยของสำนักหอแก้วเจ็ดสมบัติข้าเห็นนางเป็นหลานสาวมาตลอด
ครับ
เจ้าบอกว่าปกป้องนางได้แล้วเช่นนั้นข้าขอดูผลลัพธ์5 ปีของเจ้าหน่อยแล้วกัน
โอ้จะทดสอบพลังเหรอ
ฮะ เออ
ถ้าเป็นตอนนี้ไอเอาซื้อขาน่าจะพอแบบสู้ได้แหละ
เสี่ยวซาน ขอยืมเลือดหยดหนึ่งสิ
อ่า โอ้โหมึงรับกันอย่างนี้นะ
ทักษะวิญญาณที่6ไส้กรอกกระจกวาดวิลานส่องพยัคฆ์ เสี่ยวซาน
รับพลังไหวปะ
ผลลัพธ์ของเลือดเจ้าออกจะรุนแรงไปหน่อย
อ่ะ
รีบแสดงทักษะวิญญาณที่6ของเจ้าเถอะ
อืม
<laughs> จะแสดงก็ต้องมีคู่ต่อสู้เจ้าอ้วน ไม่ได้เจอกันนาน มาแสดงความรักกันหน่อยไหม
เฮ้ย จะสู้
เดี๋ยวอ้าวข้าฟังไม่ผิดใช่ไหม
กับ มาหงจิ้นเหรอ
เจ้านี่นะอยากประลองกับข้า
อ๋อ
<laughs> ปกติอัลซือคาจะอยู่หลังสุดแล้วเนาะ
เห็นแก่หน้าตาของหลงหลง ข้าจะออมมือให้ก็แล้วกัน
ใครให้เจ้าออมมือล่ะ มาเลย
มา
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โห
วิญญาจารย์สายอาหารเยอะ เฮ้ย
อุ้ย
เราคิดต่อสู้ประชิดตัวกับวิญญาจารย์สายโจมตีเฮ้ย
ใช่ใช่ ปกติมันผิดธรรมชาติมากเลยนะ
พลังรุนแรงมาก
เสี่ยวอ้าวผ่านอันตรายถึงชีวิตหลายครั้งสภาพร่างกายได้ก้าวข้ามผ่านวิญญาจารย์สายอาหารไป
เฮ้ย
อ่า
ตั้งนานแล้ว
โอ้แย่งกันคามว่ะ
เรียนแบบทักษะวิญญาณของพิศาจได้ด้วย แต่วิญญาจารย์สายควบคุมจะขาดพลังปะทุมากที่สุดยันเฮ้ย
อ่าใช่
เฮ้ย เฮ้ย
ย่างเงินคามถังซานมันต้านไฟปะ
เจ้าอ้วนก็เริ่มเอาจริงแล้ว
เฮ้ย ทักษะวิญญาณที่สี่
แต่ไม่รู้จะต้านไฟมาของจินได้ปะนะ
เสียงคำรามพญาหงส์ทลายสวรรค์
โอ้
เฮ้ย
ทักษะใหญ่ก็ต้านไม่ได้เนาะ
ฮะ
รุนแรงจังวะ โอ้ โห
ถึงจักรพรรดิเงินครามจะต้านหนาวร้อนได้แต่ไม่มีวันทนเปลวเพลิงพญาหงส์ที่เพิ่มแรงปะทุได้ ทักษะกระดูกวิญญาณแขนขวาเปลวเพลิง
เฮ้ย ใช้ทักษะกระดูกวิญญาณว่ะ
เฮ้ย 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 หัวระเบิด พญาหงส์
โอ้ โอเคมีไส้กรอกบินถลาใช่ป่ะ โอ้โหเอาซื้อขาแบบแม่งมันดูต่างกับเมื่อ5 ปีก่อนมากตอนเนี้ยเนาะ หิวจัดอะย่างไส้กรอกด้วย
หอมจัง
<laughs>
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อ๋อ
ถึงพลังปะทะของเจ้าอ้วนจะรุนแรงแต่ขอบเขตการโจมตีค่อนข้างแคบเสี่ยวอ้าวคำนวณจุดนี้ได้แม่น
มามา ใช่ใช่ อุ้ยอุ้ย ระวังตึกพังเนอะ
โอ้ ฮะไส้กรอกเห็ดบินหมดเวลาแล้วเฮ้ย
เฮ้ย ฮะ
ที่แท้ก็เป็นร่างแยกกระจกเงาของเสี่ยวอ้าวยอดเยี่ยมใช้ร่างแยกกระจกเงาดึงความสนใจก่อนส่วนร่างแท้ก็รวบรวมพลังหอกราชาเงินครามจนครบ
อ๋อ อ๋อใช้กระดูกวิญญาณปะ
ทักษะวิญญาณที่5หอก ราชาเงินคราม
โอ้โห
ยัด
กบได้ยังไงท่านเนี่ย
ทักษะวิญญาณที่ห้า ผลดาวตกพญาหงส์
รุนแรงรุนแรงรุนแรงจริง โอ้
เย้ย เกิดอะไรขึ้น
<laughs> พอ
ดึกดื่นคนจะหลับจะนอน
ยังอีกเหรอ แต่ทั้งวิญญาณยุทธคู่เจ้าก็เลียนแบบได้งั้นเหรอ
อุ้ย โอ้ได้ทางค้อนเลยเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยโอ้
โอ้โห นี่ยกไม่ขึ้นปะใช่ปะเมื่อกี้เห็นจับแล้วแบบตกลงมาเลย
เสี่ยวซาน ขอนเฮาเทียนของเจ้าหนักชะมัดญาติเลย
อ๋อหนักจริงๆว่ะ
แต่เสี่ยวอ้าว ตอนนี้เจ้าแข็งแกร่งเป็นบ้าเลย อีกนิดนึงข้าเกือบสั่งเสียตรงนี้แล้ว5 ปีนี้จะผ่านอะไรมาบ้างเนี่ย
จริงจริง
รอให้เจ้าเจอคนที่อยากปกป้องที่สุดก็จะรู้เอง
โอ้ย
เดี๋ยว
ฮะ
ใช้พลังไปเยอะเนาะ
ไม่เป็นไร แค่เสียพลังวิญญาณมากไปหน่อย
กระดูกวิญญาณของเจ้ามาจากสัตว์วิญญาณตัวเดียวกัน ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับท่าน
ใครได้กินไส้กรอกกระจกเงาภายใน3 นาทีจะสามารถใช้พลังจากวิญญาจารย์ที่เตรียมเลือดไว้7 ใน 10 ส่วน พอข้าสร้างร่างแยกกระจกเงาอานุภาพยังเพิ่มถึง8
อืม
ใน 10 ส่วน
เอาเหรอ
โอ
โอ้
น่าสนใจเยอะเนาะ
อาซือค่ะ ตอนนี้ข้ามีข้อเสนอให้เจ้าเลือกถังซานเตรียมก่อตั้งสำนักชื่อว่าสำนักถัง
อ่า
แต่ข้าก็หวังว่าจะเข้าร่วมสำนักหอแก้วขอเพียงเจ้ากลับไปกับข้าข้าจะยอมรับเรื่องเจ้ากับหลงหลง
ท่านพ่อ
ลูกรัก สำนักหอแก้วเจ็ดสมบัติต้องการคนมีความสามารถ ให้เขาเป็นกำลังให้สำนักเรื่องของพวกเจ้าก็จะลดแรงต่อต้านได้
อ่า
เจ้าพยายามมาหลายปีเพื่ออะไรรีบตอบรับท่านอาสินี่ถือเป็นโอกาส ที่ดีที่สุดของเจ้านะ
ขอโทษครับ เจ้าสำนักนิ่ง ข้าไม่อาจตอบรับท่านได้
เสี่ยวอ้าว
โอ้โห
ข้ารักหลงหลง ข้ายอมทำทุกอย่างเพื่อนาง แต่ถังซานคือเพื่อนพ้องของข้า ตอนนี้เขาต้องการความช่วยเหลือมากที่สุดหากข้าเลือกจากไป ชาตินี้ไม่มีวันอภัยให้ตัวเองแน่
แล้วหลงหลงล่ะ
ข้าก็จะไม่ยอมแพ้เรื่องนี้
ยอด
ไม่ว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหน ข้าจะทำให้ท่านใจอ่อนให้ได้
เสี่ยวอ้าวพูดถูกค่ะ ท่านพ่อพวกเราเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเคอร์เป็นหนึ่งเดียว พี่ซานจะก่อตั้งสำนักถังฟื้นคืนชีพให้เสี่ยวอู่แก้แค้นสำนักวิญญาณยุทธพวกเราจะนิ่งดูได้ได้ยังไง
อ่าเพื่อเพื่อนนะเนาะ แต่ยิ้มใช่ปะ
เอาซื้อค่ะ ถึงคำตอบของเจ้าจะเจ้าเล่ห์ แต่ก็ต้องยอมรับว่า นี่คือคำตอบที่ข้าต้องการ
โอ้เป็นการลองใจกันอีกเหรอ
ฮะ เจ้าสำนักนิ่ง ท่าน
ยังจะเรียกว่าเจ้าสำนักนิ่งอีก
เออ
<laughs>
เฮ้ยเจ้าเด็กพวกนี้ เรียกพ่อตาสิเฮ้
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอาแล้ว
ย
อะไรอ่ะ
รถนักเรียนนี่ก็มามองกันเต็มเลย
เนอะ
<laughs>
<laughs> นี่ก็เร็วไป เหมือนถังซานก็แล้วกันเรียกท่านอานิ่งเถอะ
อ่า ทีละ step step นะ <laughs> ลงหลงเขินไปแล้ว
หลงหลง
เสี่ยวอู่ สำนักถังมีแรงเสริมเพิ่มเลยนะแต่จะทำตามเป้าหมายให้สำเร็จ ยังห่างอีกไกลแสนไกล ได้เวลาไปเจอสหายเก่าแล้ว
อ่า โอ้ ไอ้นี่ไงกอริลล่าเนี่ยวะที่เนี่ยจะชื่อสำนักอะไรวะ จำถังซานได้ไหมเนี่ย โอเคเปิดคอให้ดูก่อนเลย
นายน้อย
โอ้ยเห็นค้อนก็จำได้แล้ววะ
ผู้อาวุโส
สำนักวิญญาณยุทธรังแกผู้คนทำให้นายท่านต้องร่อนเร่ไปค่อนชีวิต แล้วลงมือกับนายน้อยซ้ำแล้วซ้ำเล่าอีก นายท่าน
ใช่
ข้าน้อยรอให้ท่านกลับมาเสมอท่านกลับ
ผู้อาวุโสตอนนี้ท่านพ่อได้อยู่ดูแลท่านแม่ใช้ชีวิตอย่างสงบ ถือเป็นการปล่อยวางอย่างหนึ่ง
อ่า คิดอย่างนั้นก็ได้
ข้ามาเพราะมีเรื่องจะปรึกษาท่าน
เชิญนายน้อยว่ามาเลยถ้าหากข้าทำให้ได้ย่อมไม่ปฏิเสธ
ข้าเตรียมก่อตั้งสำนัก ชื่อว่าสำนักถัง หวังว่าจะได้รับการสนับสนุนจากท่านและตระกูลจอมพลัง
ยามสำนักเฮาเทียนปรากฏสู่โลกอีกครั้งจะเข้าร่วมสำนักถังด้วยไหมถ้าหากใช่ ข้าคงต้องขอปฏิเสธ ตระกูลจอมพลังจะไม่เป็นบริวารให้สำนักเฮาเทียนอีกต่อไป
วางใจเถอะในเมื่อข้าจะก่อตั้งด้วยน้ำพักน้ำแรง ข้าย่อมไม่เข้าร่วมกับสำนักเฮ่าเทียน
โอเค
เช่นนั้นก็ดี นายน้อยช่างมองการไกลยิ่งนัก ฟังข้าไม่มีปัญหา
นายน้อยซานข้าจะติดตามท่านด้วย
งั้นต่อไปผู้อาวุโสไท่ฐานจะเป็นผู้อาวุโสสูงสุดของสำนักพวกเรารีบหารือเลือกที่ตั้งสำนักเถอะ
งั้นตั้งที่โจรข้าก็ได้ นายน้อยคิดจะปรับปรุงอย่างไร ข้าพร้อมสนับสนุน
ให้จริงดิโอ้ สุดว่ะลุง โอเคครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะซึ่งตอนนี้ก็จะได้เห็นเอาซือขาแบบ แสดงพลังต่อหน้าแบบเจ้าสำนักนิ่งอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็ เขาก็แบบอึ้งนะเขาคงไม่คิดว่าจะทำได้ขนาดนี้ผมคิดเนาะคือ เห็นเลยแบบแต่ละคนแม่งอึ้งแบบโอ้ว้าวอะไรเงี้ย คือมันก๊อปถังซานที่ผมอึ้งนะที่มันก๊อปย่างคามได้นี่ อันนี้ประหลาดใจนิดหนึ่งแต่แบบไม่ได้ประหลาดใจมากแต่แบบประหลาดใจตรงนี้ก๊อปคอนเฮาเทียนได้คือนึกว่าจะเลือกได้แค่วิญญาณยุทธอันใดอันหนึ่งของแบบของเขาอะไรเงี้ยเพราะปกติคนประมาณ 99.99% ของโลก <laughs> คงจะมีแค่วิญญาณยุทธแค่อันอย่างเดียวใช่ไหมล่ะ ถังซานมี2มันก็ก๊อปได้2เลยเหรอ โกงนะข้างนั้นเนาะ แต่แบบเมื่อกี้ยังยกคอนถังซานไม่ขึ้นเนาะเพราะว่า มันหนักไปจำได้ว่ากี่ช่างนะ500ช่างปะค้อนถังซานอะถ้าจำไม่ผิดนะเหมือนคนเคยพูดไว้อะ โอเคครับ แล้วก็ตอนนี้เหมือนถังซานจะไปหารือกันเกี่ยวกับ เรื่องการก่อตั้งสำนักถังของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปปรึกษาพ่อหลงหลงไปปรึกษา ไอ้ตระกูลจอมพลังอันนี้ใช่ป่ะก็อันนั้นถือว่าเจรจากันได้ดีโอเค ซึ่งคลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้นะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจคลิปไปเนาะสำหรับที่ขอตัวสวัสดีครับบ๊ายบาย